สวัสดีค่ะ วันแรกของการนอนเตียงสองชั้น
แม่พูดดูคนข้างหลังนะคะ
<laughs> ก็คือว่าพี่เขานอนไม่หลับนะคะ เลยน้องขึ้นมานอนเป็นเพื่อน
แม่ดูป้าป๋า
พูดอย่างนี้
ขณะนี้
แต่ ที่แล้วแล้ว
เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่า พากันตื่นทั้งบ้านเลยค่ะ
ใครกัน
พากันตื่นทั้งบ้านเลยค่ะ
ปลุกมาตื่นทั้งบ้าน
ยังไง ยังไงครับ น้องที
แต่ก็เริ่มง่วง
ยังไงครับ นอนได้ไหมครับ นอนเป็นเพื่อนพี่ได้ไหม
ได้
จริงนะ ให้น้องมานอนเป็นเพื่อนนะ
ไม่
โอเค
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ป้าป๋านอนตรงนี้
ป้า ป๋า
ป้าป๋า
ก็นอนไม่หลับ
นอนตรงนี้
เป็นห่วงลูก
จะนอนละเบื่อ
ไม่เอาว่าป๋านอนตรงนี้ นอนตรงนี้
เบื่อหน่ายวะจะหลับจะนอนไม่หลับไม่นอน
คนเขานอนกันไปตื่นหนึ่งละ ตัวเองยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมป้าป๋า
แม่ปุ้ยแม่ปุ้ย
ครับ
ขึ้นมา
ลงมาปะ
ขึ้นไหนล่ะ
ลงมา
สรุปแล้วขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่นี่แหละ
โอ้ยเปิดที่เดิมตี
ขึ้นเดินเดิน
ไป
ไม่นั้นจัดที่นอนต่อ
ลง
ต่อรับ
ไปทำที่ตัวเองมั้ง
ตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะคะเนี่ย บ้านนี้ก็ยัง วุ่นแต่แม่เนี่ยหลับไปแล้วหนึ่งตื่น
สูงสูงสังสังเต็ง
นอนดี
ลุกขึ้นพามา ลุกขึ้นพาน้องธีด้ามาเข้าห้องน้ำค่ะ น้องธีด้า
แต่ว่าเราไม่
นอนละทำท่าเหมือนจะหลับอีกอะทำท่าเหมือนจะนอนได้อีกอะ
เอ๊ะคน
ทำท่าดูทำท่า
น้อง
แต่ดูน้องธีด้าบ้างน้องธีด้าผมสไปเดอร์แมนอยู่ข้างล่าง
ธีด้านอนสบาย
แบทแมนแบทแมนแม่พูดผิด
ธีด้านอนแล้วลูก
ธีด้าก็น่านอนจริงๆที่นอนธีด้า ใช่ไหมครับ
แล้วก็หลับเมื่อกี้ก็หลับไปได้ตื่นแล้ว หนูนอนแล้วตื่นนะ
อ่ะป้าบน ป้าบนตัวปัญหา คนนี้คือตัวปัญหานะคะ
อันนี้คือตัวปัญหา
นอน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 
ไม่อยู่เดือแน่ ไม่อยู่เดือแน่
เนี่ย น้องธีด้า
น้องธีด้าใครก็อยากมีความเป็นส่วน
น้องธีด้าลองหัว
ลองหัวไหม
กระดึบกระดึบออกมา กระดึบออกมา กระดึบไปไหนครับ ตูดครับตูดตูดตูด อียะ
นอนทีนี้เขาจะขึ้นนอนแล้ว
คนจนอะไรบอกก่อน
พี่ๆเขาก่อน มีแผนถูกต้อง มีสมาธิ ถูกต้อง
คนจนมีอะไร
แม่ไม่
ไม่
ไปนอน
พ่อบอกว่า
คนจน
พอแล้วตาเหนื่อย
ไปขึ้นไปที่เดิมไป
พอแล้ว
คนจนมีน้ำใจคนจนมีแฟน
ไปแต่เวลาที่เตียงไปทีนี้ไปนอนทีนี้ที่เดิม
ไปละกระดึบกระดึบไปละเข้าไปนอนแล้วครับ
ลูกไหน
ฟ้า
เอานอนที่
ฝน
มาดูพี่เขาครับ
ไหน
นี่ไป
ดูพี่พีต้าครับ
เอาพี่ต้าพี่นี่นอนแล้วลูก
พี่พีต้ากับน้องธีด้าดูสิครับ
นอนลูกนอน
ตายพอแล้วแล้วก็จะนอน
โอเคนะคะ
เอาไปโอเคบ๊ายบายคืนนี้นอนแล้วไปลูกไป ไปนอนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ไป โอเคไปบ๊ายบายโอเคไปนอนทีนี้ไป